สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะเมื่อคืนนี้ผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะว่าศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมรอบชิงชนะเลิศนะครับผมนะฮะเรอัลมาดริดของเรานะครับผมสดใสหวานเจี๊ยบครับคุณผู้ชมครับทุกการเปิดตัวนะครับผมนะฮะส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็มีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันนะครับผมนะฮะหลายคู่เหมือนเดิมครับพี่ๆท่านไหนนะครับผมนะฮะที่อยากจะเข้ามาติดตามนะครับผมนะฮะตัวที่จเด็ดวางไว้ให้ในครอบครัวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเหมือนเมื่อคืนเข้าทุกตัวครับคุณผู้ชมครับนะฮะเรียนเชิญได้เลยนะครับผมนะฮะเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าหรือทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับ ส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับจเด็ดคัดมาให้1คู่ด้วยกันนะครับผมนะฮะเป็นนัดตกค้างครับคุณผู้ชมครับของรายการศึกกัลโซ่เซียอิตาลีครับอตาลันต้าครับทีมอันดับ4ของตารางครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟิออเรนติน่าทีมอันดับ8ของตารางครับในรอบ 4 ทุ่ม 59 นาทีบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงนะครับผมมารับฟังกันครับจากสถิติ head to head ในการเจอกันมาของ 2 ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะว่าทางด้านของอตาลันต้าเนี่ยนะครับผมนะฮะคว้าชัยระเบิดฟอร์มได้ดีมากในนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็ได้ชัยบ้านใครบ้านมันครับคุณผู้ชมครับส่วนฟอร์มล่าสุดของอตาลันต้าครับผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมได้เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยสุดจัดมากครับคุณผู้ชมครับใน 5 นัดล่าสุดนะครับผมนะฮะพ่ายกับยูเว่นะครับในศึกบอลถ้วยนะครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนในด้านของฟีออครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะโอเคนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่นัดล่าสุดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับอาจจะทำให้เขาระห่อระเหี่ยวใจครับคุณผู้ชมครับนะในศึกชิงแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์กับโอลิมปิกอสนะครับผมทางด้านโอลิมปิกอสก็เป็นบอลได้ถ้วยไปนะครับผมสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าทางด้านอตาลันต้าเนี่ย full team กว่าครับคุณผู้ชมครับมีความมั่นใจกว่าได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับผมนะฮะเป็นนัดทิ้งท้ายครับคุณผู้ชมครับนะให้กับแฟนบอลครับคุณผู้ชมครับในนัดนี้นะครับส่วนทางด้านฟีออเนี่ยผมบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าระห่อระเหี่ยวใจครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ที่2นะครับผมจากยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์มาครับคุณผู้ชมครับทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับอตาลันต้านะครับนะส่งท้ายแฟนบอลวันนี้จัดให้แน่นอนนะครับ2แผลครับคุณผู้ชมครับหน้ากำแพงของอตาลันต้านะครับ 0.75 ครับคุณผู้ชมครับรวมถึงบอลโอเวอร์ด้วยนะครับ 2.75 เหมือนกันนะครับขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านครับผมนะฮะส่วนตัวอื่นเนี่ยคุณผู้ชมนะสามารถเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวครับเพิ่มเพื่อนมาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านนะครับผมนะฮะส่วนในช่องแดงครับคุณผู้ชมครับนะมีลิงก์นะครับผมนะฮะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะกดเข้ามาได้เลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้จเด็จขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ